สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะสอนวิธีการไปหาเครื่องบินกันค่ะ ไม่รู้มีใครเคยไปกันหรือยังนะ อันดับแรกก็เข้ามาที่ด่าน Hidden Forest ได้เลยค่ะ ด่านที่สามนะคะ เสร็จแล้วก็บินตรงมาเลี้ยวขวาบนค่ะ เพื่อที่จะไปที่ The Wind Path นะคะ ของ Season of Flight เมื่อเข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยบินเลี้ยวซ้าย เพื่อนๆก็จะเห็นทางที่มันเป็นทางลัดไปยังด่านต่างๆนะ จุดมุ่งหมายของเราอะค่ะ จะอยู่หน้าประตูที่ไปด่านกุ้ง Forgotten Ark นะคะ จำกันได้ไหมว่าอยู่ที่ไหนเอ่ย ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวเราจะบอกให้ ก็ถ้าบินตรงมานะคะ ทางด้านซ้ายเนี่ย ประตูแรกอะค่ะ มันจะเป็นทางไปด่านป่า Hidden Forest นะ ยังไม่ใช่ค่ะ พอบินตรงมาอีกนะคะ ประตูที่สองทางด้านซ้ายเนี่ย จะเป็นประตูที่ไปด่านหิมะ Valley of Triumph ก็ยังไม่ใช่นะคะ ของเราเนี่ยจะเป็นประตูที่สามนะคะ ที่ไปยังด่านกุ้ง Forgotten Ark ค่ะ เมื่อเราบินมาถึงประตูที่สามนะคะ สีมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงๆนะ อันเนี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยสำคัญนะ ก็คือเราอ่ะจะต้องบินไปตรงจุดตัดที่กระแสลมเนี่ย มันตัดกับเมฆที่มันย้อยๆลงมานะคะ เมื่อถึงแล้วนะ ให้เราหันจอขึ้นข้างบนนะคะ เราจะต้องบินทะลุช่องนี้ขึ้นข้างบนนะ ช่องมันก็ลักษณะแบบนี้แหละ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่า <laughs> มันเป็นรูปอะไรนะคะ แต่ว่ามันเป็นช่องเดียวที่เราจะบินขึ้นไปได้ถ้าเพื่อนๆบินขึ้นมาสำเร็จนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นวิวที่มันเป็นรูปภูเขาสวยๆแบบนี้ ก็แปลว่าเพื่อนๆมาถูกทางแล้วค่ะ ทีนี้เราก็เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการหาเจ้าเครื่องบินนั่นเอง ซึ่งมันจะหายากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันอันเล็ก ให้เพื่อนๆบินสำรวจรอบๆได้เลยค่ะนี่ไงเจอแล้วเครื่องบินของเรา เพื่อนๆสามารถขึ้นไปนั่งบนเครื่องบินได้นะคะ อันเนี้ยนั่งได้สองคนนะ จะพาใครขึ้นมานั่งคุยกันก็ได้ หรือว่าจะนั่งชมวิวคนเดียวแบบเราก็ได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับภารกิจตามหาเครื่องบินก็สำเร็จลุล่วงลงแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนลองไปทำตามแล้วได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปด้วยนะ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของสกายที่เราลองอัดเสียงนะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็เม้นเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ